ดี ดี สุดยอด จบแล้ว
อ้าว มึงล่ะ
นี่เพลงนี่ แบกนะ แบกนะ น้องอยากนะนี่
มีเมียแล้ว
Deh, ทำนอง irama apo? ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
Hok ku baru ลูกทุ่ง ก็ รู้จักไหมนะ นี่เพลงคาราโอเกะเป็นทำนอง irama ลูกทุ่งนะ รู้จักไหม เป็นภาษามาลายู Bismillahirrahmanirrahim. Dengar raso sedak, ore duk royak, demo kato kok ye. รู้จักไหมอ่ะ เพลงอะไร
เสร็จกี่โมง
อ๋อ
หาทำนอง หาทำนอง Sikit je, sikit je.
ไม่รู้อ่ะ Dengar raso sedak, ore duk royak, demo kato kok ye. Puok dikir barat, kodok kunjung budayo sete. Sungguh pun sedak, tapi keno beringat lamo make tue. Cubo demo royak, mano lebih doso ubah kok ye. Doso maksiat, ambik kiro tu dengan Tuhe. Doso mengubah, bersatu dengan anok Ade. Sungguh pun sedap, tapi keno beringat lamo make tue. Cubo demo royak, mano lebih doso ubah kok ye. Doso maksiat. Sungguh pun sedap, tapi keno beringat lamo make tue. Cubo demo royak, mano lebih doso ubah kok ye.
Putih, putih, putih.
La hawla wala quwwata illa billahil azim.
Nyanyi beruk, lagu beruk, kamu wek mambo, wek mambo. Oh. Bengong
Nanti pun mari hak ni. Tangan nak.
Aku gah kucing ni.
Kena bapa punya apa?
Dak mu nyanyi lagu beruk apa ke? Mu tengok ni พ่อแม่พี่น้อง banyak ni ngaku beruk nama mu nyanyi.
Oh, lagu beruk ya tak dengar dah, ya tak kerti dah. Ya mai เข้าใจ เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจ เพลงอะไรพี่เพลงอะไรอ่ะฮะ
Mambo.
Lagu อะไรนะ Ha, lagu mampu kata.
Lagu Mambo.
Mana sak ni?
Ha.
Ha, ใช่ไหม เวท mampu ใช่ไหม Ha, เวท mampu ni bahasa Melayu dan bahasa Thai. ภาษาไทย ภาษาไทย เวท mampu. ภาษา Melayu เวท mampu.
โอ้เรา
เพลงอะไรบอกกัน เพลงเยอะ
Geno ke? Geno kita nyanyi dak punya duit sekolah kau.
Ha, duit ah, duit dah dah.
Tak ada รางวัล ni.
Ada. เงินมีไหม
Wah.
เงิน
Tok ah.
อันนี้นี่เป็น anak yatim sosial apa?
ลูกยาติม
Ha, ni bukan yatim ni boleh.
ปะ
Baik.
ลูกกำพร้า
Ha, ni เป็นลูกกำพร้านี่ เนี่ยพ่อแม่ไม่มีนี่ พ่อแม่จะไปตะยังกรุงเทพ
Aduh. Eh, nyanyi nyanyi. Lagu apa dia? Nyanyi.
Lagu apa eh?
Nyanyi.
Nyanyi dulu, nyanyi dulu. Nyanyi dulu, nyanyi dulu.
มาฟังเพลงเก่าๆเนาะไม่ต้องเอาใหม่ๆ
เพลงไทย เพลงไทยนะ เพลงไทย
Malam ni tunjuk kuda kok keti Rusia jak aku ngo. Orang Sia duk dengar, tak nyanyi lagu Melayu tak seng deh.
Ha.
Lagu nanti nama ke?
Ha. Kata itu.
เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เออประมาณไหนประมาณไหนเอออะไร
น้ำกับไฟ
มาก
ถ้าใกล้กันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีแต่ถ้าไม่ยอมมีวิธีการ นกหนึ่งตัวขอลงมาเกาะบนเตียงคอยเลี้ยงด้วยกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็แข่งขันเขาเป็นเท้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาพบกัน แต่เธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ และฉันกับเธอต้องเจอกันอีกได้เท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆให้ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีแต่หากที่จริงเธอยอมก็ตกลงไหม เล่นกับไฟพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี มากับแมวมาเจอกันสิงกันทุกที ถ้าไม่ยอมมีวิธีจะเข้าใจ ฉันก็เป็นคนเขาลงมาขอบนโรงเรียน คอยเอียงด้วยกันตลอดเวลา เสือกับสิงห์ก็พบกันก็เป็นเจ้าป่า ถ้าไม่ยอมจะอดตาตกลงไหม อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉัน ต้องมีปัญหา เธอก็เสือฉันก็สิง ตามที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ต้องเจอกันอยู่เท่าไหร่ แต่เธอเมื่อไรจะพูดดีๆ ให้ฉันก็ยอม เธอก็ยอม ให้กันสักที ถ้าจะให้ดีเธอยอมก็ตกลงไหม ถ้าจะให้ดีเธอยอมก็ตกลงไหม Lagu pulo sekali memang ya. เล่นกับฟัง จริงๆ เลยนะ เธอเป็นเมีย ฉันยังจะโดนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากจะเป็นที่อยู่ฟ้านั้นเชียร์ แต่กลัวที่เธอแสบเจ็บร้อน แต่เป็นยังไงยังไงเราก็มี ฟาโน ฟาโน เลอะเลยค่ะ หนูเลอะกับข้าวเลยค่ะ เลอะเลยค่ะ หนูเลอะกับข้าวเลยค่ะ อ๋อ ยังหรอกค่ะ ไม่ เลอะเลยค่ะ หนูเลอะกับข้าวเลยค่ะ เลอะเลยค่ะ หนูเลอะกับข้าวเลยค่ะ อ๋อ ยังหรอกค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ
มองฟ้ากันคืนนี้ ฟ้าไม่เปล่งสี มีแฟนนำตรา มองดาวเลยเดินนักลา นักลอยไหลตามฟ้าสายว่าไฟ คิดถึงยอดดียอดรัก คิดถึงเธอมา คิดถึงความรัก โอ้ฟ้าจ้า เอ้า ทำไมพี่ผมไม่ไหวแล้ว
Aduh. Aduh, aduh, lapar nampak akang tu. Mu lapar nampak akang duit tu. Ha, baik ya, Bi. ขอบคุณค่ะ Wak ขอบคุณค่ะ molek.
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะพี่นะ Tak ado Melayu kecek dah mesti. พี่ขอโทษนะผมพูดไทยไม่ได้นะผมพูดไทยนิดๆหน่อยนะ เออไม่ไหวแล้วพูดไทยแล้ว
โอเค เวลาเรือ 5 minit lagi. สั่งเจ้าหน้าที่จากวัฒนธรรม mari royak dalam rumah ni. Untuk letih deh. Jadi kita nyanyi lagu tempat teh lagu deh.
Satu lagu lagi.
Tuju pada
Tak apa. Nyanyi banyak tak apa lagi ku demo duk duit ku nyanyi banyak apa.
Aku nyanyi duit dah kau tu memang.
Aduh, nak sini ala wah nyanyi duk diku ah. Wih, sini ala wah nyanyi. Oh, yang aku lagi lah. Oh, penguasa siapa nak?
Lagu apa lah siap tak ingat?
Niอะไร
Kita nyanyi lagu, sebuah lagu saleh. Banyak benar. เอาเป็นแนวพื้นบ้านสักเพลงหนึ่งนะคะ Sakak kena gama
ขอบคุณครับ ขอบคุณ terima kasih belaka bagi saudara kita. ขอบคุณพี่ ขอบคุณมาก Terima kasih. Ewa.
Ewa bule, ewa bule teraju tiga. Oh, dah sebelum budak tiga nak turun gelenggang, nak maaf sore, ambo minta maaf belaka.
นะคะดีเกฮูลูเริ่มต้นด้วยโหมโรงปิดท้ายด้วยวาบุแล
Oh, takut ada salah budak kami duk tepuk tangan. Duk hayung diri, hayung kanan di atas muka. Oh, nak aku adik kakak tino jatuh. Ai pomeng kecil besar tua muda. Oh, di malam ni sekat ni pun rasa padai. Kalau tak mati lain kali lah kita jumpa.
สำหรับการแสดงดีเกฮูลูคณะอาโนบูแลจากจังหวัดยะหาก็ขอจบเพียงเท่านี้
Apa ya?
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ การแสดงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วย Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ขอบคุณมากค่ะ
Jadi dikit kat ni dulu deh. Pak nanti tengok malam esok pula, malam esok, malam lusa deh. อีก2 คืนนะครับ ดีเกฮูลูครับ ครับขอบคุณมากที่ ตบมือนะครับ ต่อไปเราจะมีโนรานะฮะโนราคณะ โนรานี่เขาเรียกคณะไหมนะครับโนราไทยเรื่องนะครับ ผมพูดผิดหรือเปล่า นะครับ พี่น้องชาวยะลานะครับ ต่อไปนะครับขอเชิญชมมโนรานะฮะ ผมก็เขาบอกว่าที่ให้ผมเชิญแล้วก็ไม่มี ผมก็ไม่ได้ดูว่าคณะอะไรนะครับรู้สึกว่าใครเรื่องอย่างนี้ใครเรื่องนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวยะลานะฮะที่มาเที่ยวงานกาชาดนะครับแล้วก็ เรามีอีก2 คืนนะครับ2 คืนแล้วก็คืนสุดท้ายจะมีการบุญกาชาดนะครับ ครับ พี่น้องที่นั่งอยู่ก็นั่งไปเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนเอาที่ไปนะครับ ผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับก็จบกันไปนะครับกับการแสดงนะครับศิลปะ พื้นบ้านนะครับของ พี่น้องชาวมุสลิมนะครับนั่นก็คือลิเกฮูลูเราก็นะครับกับการแสดงหลากหลายนะครับที่เพิ่งจบไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการรำมโนราการแสดงศิลปะต่างๆนะครับ ของพี่น้องชาวใต้เรานะครับมาถึงตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทีมงานมโนรามิเลนสอนชัยนะครับที่จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับ